ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมากรีดกากใบ มะพร้าวบอนไซแล้วนะฮะ ได้เวลากรีดแล้วนะ เพราะว่า ตรงนี้มันขึ้น ยอดมะพร้าวนี่มันขึ้นมาสูงแล้วนะ เดี๋ยวมันจะไม่เป็นฟอร์มเตี้ยนะ ถ้าเผื่อเราไม่กรีด นี่นะ ตรงนี้ที่เป็นกาบใบเนี่ย เราจะต้องเอาออกนะ ตรงนี้เอาออก เนี่ยตอนนี้ใบกำลังสวยเลยนะ เนี่ยกำลังแตกยอดขึ้นมาใหม่ เนี่ยตรงนี้เราต้องกรีดทิ้งเลยนะ เนี่ย ให้ดี เครื่องมือที่เราใช้ก็จะมีมีดนะ มีดอย่างนี้นะ หรือว่าจะเป็นมีดคัตเตอร์ก็ได้ เนี่ยคมๆ ต้องใช้แบบคมๆนะ นี่นะกรีดออกเลย ใช้ใช้แหนบจับด้วยนะ มันจะทำให้ ใบมะพร้าวก้านมะพร้าวเนี่ย ไม่โดนมีดนะฮะ ไม่โดนมีดจะได้ไม่เป็นไม่เป็น รอยตำหนิเวลามันโตขึ้นมาเราจะมองเห็นเลยนะ นี่นะเราต้องใช้สิ่งนี้จับ นี่นะต้องเอาออกให้หมด เนี่ยเอาให้หมดเลย เนี่ย มองเห็นไหมเนี่ย เอาออกเลย ตรงนี้กรีดออกเลย ตรงนี้แต่งใหม่นะ ตรงนี้นะเราแต่งเลย ให้มัน ดูสวยแล้วจะได้ไม่ต้อง ให้ยอดตรงนี้มันขึ้นช้านะ เพราะถ้าเผื่อตรงมันติดตรงนี้แล้ว ยอดมันจะขึ้นช้า ตัวนี้เป็นตัวถ่วงนะ ตัวถ่วงไม่ให้มันเจริญ เจริญงอกงามตัวนี้ เราต้องเอาออก เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์ไม่ไม่มีประโยชน์เลยนะ เนี่ยเอาออกเลย อืมเอาเลย เนี่ยเอาออกเลยนะ มันจะดูโล่งสะอาดดี แล้วใบก็เจริญงอกงามดีด้วยนะ แต่ต้องค่อยๆทำนะ มีดคมๆค่อยๆทำ ไม่งั้นเราไปโดน ก้านตรงนี้เลยเดี๋ยวเป็นรอยอีก เนี่ยต้องค่อยๆเนี่ย เนี่ยแค่นี้ เนี่ยดูมันสะอาดดี และอีกอย่างนะเวลาเราเราทำเสร็จเนี่ยนะ อย่าลืมเอาปูนแดงทาด้วยนะ เดี๋ยวผมจะมากรีดตรงนี้นะนี่ กรีดตรงนี้หน่อย นี่นะ เนี่ย ตัวนี้ อ่ะ นี่เอาออกเลย เนี่ยเอาออกเลยนะ จะทำให้มะพร้าวเราโตนะตัวนี้ มันจะไม่เป็นมะพร้าวบอนไซนะ มันจะไม่สวย ใบมันจะไม่ออกมาอย่างนี้ เนี่ย ครับเนี่ยเอาออกเลยนะ อ่าครับเนี่ย แล้วก็ดัดดัดใบมานิดนึงนะอย่าลืมดัดใบ นี่นี่ก็กรีดนิดนึง อืม นี่นะ อันนี้อย่ากรีดอย่าอย่าอย่ากรีดลงไปลึกนะฮะ เดี๋ยวยอดตรงนี้มันจะหักนะเนี่ย เรากรีดแค่นี้พอแล้วก็ดัดใบนิดนึงดัดนิดนึง เนี่ยประมาณนี้นะเนี่ย ครับเนี่ยแค่นี้พอ เห็นไหม สวยพอโตขึ้นมาจะสวย เนี่ยนะ เห็นไหม ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ และฝากกดติดตามด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ